เด็กลองกับกูไมเอ๊ะถือกระปีิมือเดียวหรอที่ว่าอยู่ที่ว่ารับรับเออรวราตามมันจะแบบว่ากูนะอ่ะกูคิดว่ากเก็ามาตัวน่ะอ่ะกูทำอะไรมาอยู่ที่บ้านกูไม่มีใครบ้างเลยไปแสดงหนังก็ไม่มีใครบ้างร้องปกติคนมาก็มมีใครบ้างสารายการร้องกัน้องเสียงดังไ่ะจ็บไม่มีใครว่าเนี่ยสารายการทำอะไรอ่ะมีปัญหาอะไรกู อะรูทุกหัวเมียกูกูไม่ได้สนใจแล้วแล้วใครมีหากูสองร้อยสี่สิบฟีติดหัวกูอยู่เยสั่งค้าพวกเองไงเรต้องหายเน่มาชนใจพวกเองเลยแลใช่ไหม่ะแต่พวกเองอยู่ดีกินดีเหมือนกับขาราชกเรชาวไร่ชาวนาของสารกรญาได้เงินเดือนเดือนละสามหมื่นห้าพันบาทเอาไว้ละ ใครยงหาตัว <chat> ้ใครยังหาขู่คนไหนอาจารย์คนไหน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 มึงเลยเป็นอาจารย์นว่ามึงเชื่ออาจารย์ที่วันตีนวรไปนตีนกูว่าเมึงสั่นได้ปล่อยได้ยัดแมงหรือมึงจะล่อกูเองเลยบักอนุวัรรณบุญจีนมึงบอกโคตรเงาของเลย ถ้าพ่อข้าทิ้งเพ่แล้วดังมึงหยุบหลายเถียวแล้วหญ่ไว้เงียบเก๋บอกม่ายกวนกับกูมือแดงก็ได้ถึงบ่พ่อใจนี่ม่าลูกครึ่งอันระเห็นงานนูวเวนนี่ก็ไอเมโทรแล้วก็เรียนจบไออะไรเขาเรียกเทคนิคของกูดอนทานีแหละเงียบเก๋กูนะกูเอง จะลองหลายครั้งแล้วมึงอย่ากลัวหลงยาเก่าบักเสือพระเนจจานหลงยาเก่าบักเสือพระเนจจานบงหนึ่งประเทลรอเล่ครับกูัยาเก่าที่ผ่านมายาเก่าได้รอเล่ครับกู อ่าวราจับข้อเสือต่อไปแล้วกูกลับ,บันกกยแล้วกูกลับไปบ้านป่ามีบวกได้กาจับข้อเสือกูวะถ้าบวกได้กากัวัดกับกูร่างเบ่งเป็นจับข้อเสือใหญ่กูเองมึงมีปัญหาอะไรกูมึงมีปัญหาอะไรกูแพ้แล้วก็ไม่ยมึงมีปัญหาอะไรกูเงียบเดียวกูไม่ละ มึงกล้าเดียวกูไม่ควายเอ้ยตัวทะลุมา,าเลยเป็นกระปั้นกับกระปั้นแข่ควายสักเอ้ยเปรตได้ยืดขี้คุยเลยเนะไหนพวกนายชื่อยืนยงอภากุลนะจบอุษ a n ถวายอ่ะร้องเพลงกระ,ะบาวแรงคอยมึงเดี่ยวกูไหมมึงอัดออกมาสิเฮ้ยกูจบช่างก่อนอุดรธานีนะเว้ยเดี๋ยวเดี่ยวกูได้บนเวทีนะ

ฮะควายผมลงงานไม่เอาความเอาเรื่องไอ้เฮียแม่ไอ้หน้าตัวเมียไม่จำหานเลยควายเอ้ย,ยนะร้อยไนะปเอ้ยกระไรชายใหญ่ส่งมาจัดร้อยแล้วยพลังาการลองคำวาสงครามเลยควายเอ้ย,ยนะมึงอยากกอดแล้วมึงได้เป็นมึงเข้ามึงบ่เคยกลวนะัวแล้วเขาจะาเอาคุย อาออกมาแม่แอดคาราบาวยินยงเอาพาคุณนี่มึงเข้าไปในรอจ้าวดานธานีมึงกล้าเดี่ยวกูไแมบนเวทีอ่ะมึงกล้าไหมถ้ามึงไม่กล้ามึงก้มกราบตีนกูเลยแบบคุยวันไหนก็ได้เว้ยบนเวทีเย็ดแม่คุยก็จะถุกข่ามร่าวมาเท่มันไม่พูดเข้าใจไหมเปล่านะแล้วมึงด้วยผมเบะเข้าใจไหมเปล่าที่พี่มึงเป็นตำรวจมึงเดี่ยวกูไว้บนเวที ทีมบวชอยู่วัดป่าลงแก้วเงากู่แม่อิทฮะที่บ้านทางานด้วยกันกูแต่ละคน่ะกล้าเดี๋ยวมกูไหมบนเวทีควายเอ้ยฮะเงากู่แม่ปริญญาชัยเก้าเงากู่แม่ที่กูด่าพวกมึงอ่ะเงากู่แม่แบบอะไรฮะเงากู่แม่บทราชพัตรสกลนครที่บ้านไม่เคยต่อยมวยเงากู่แม่เงากู่แม่ มีบอกได้กล้าใจกูไม่บนเวทีคุยปอกกอันนะเว้ยสี่สิบห้า,ว,าวันนะเว้ยเลขสี่เลขห้าอ่ะกูอยากเจออย่กาก็ใจเขาใจหรือเปล่าบนเวทีแต่ว่าใหญ่ๆหลักมึงน่ะตัวหนึ่งอะสุนิ่สารบริงามค<ว>ุยเอบกูไม่ละอ่ะตระก,กูลช่างดีกูท้าต่อยทุกตัวเลยก็ใจหรเปล่าน,นะ แม่กระทั่งไงเราสิงอ่ะเอาไหมนามาสาเอาไหมสงการนามาสาแน่ใจอัดออกมาเลยตัวใหญ่ออกกำลังกายดีๆนะะคุย